สวัสดีครับ ช่วงบ่ายนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนหน่อยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคาร์บูเรเตอร์ของ ฝั่งยุโรปเรียกเวบเบอร์นะครับ ส่วนฝั่ง เยอรมันนั้นก็คือสตอมเบิร์กประมาณนั้น นะครับ ไอ้คำว่าเวบเบอร์เนี่ยถ้าฝั่งทางอิตาลีหรืออังกฤษอะไรประมาณนี้ที่เขาพูดกัน ส่วนทางฝั่งเยอรมันนั้นเขาจะบอก เป็นสตอมเบิร์กหรือว่า ฟิลเบิร์ก ก็คือพูดง่ายๆเป็นคาบูลูกสูบ นะครับใช้สูญญากาศบังคับลูกสูบตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา พูดถึง คาบูเรเตอร์รุ่นนี้ทำไมซ่อมยาก ลูกนี้เขาได้เปลี่ยนชุดซ่อมมาใหม่ทั้งหมดนะครับแต่ปรากฏว่าเร่งไม่ออกเบาไม่ได้หรือประมาณนี้ ก็คือ การปรับแต่งผิดตำแหน่ง <coughs> ก็อยากจะฝากคลิป ดีๆนี้ให้อยู่คู่กับคนรุ่นหลังตลอดไปนะครับ เพราะว่ายุคสมัยนี้รุ่นผมนี่ก็ คงจะเหลือไม่กี่คนละ นะครับ ตัวแรกนะครับที่บกพร่องตอนนี้ก็คือ ตัวนี้ตั้งไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวเราจะดัดแปลง แล้วก็ใส่ทำให้ตั้งรอบ ลิ้นคันเร่งให้ได้ก่อนอันดับแรก อันดับสอง ตัวนี้หักนะครับ เราดูจากรอยนะหักมานานมาก ถ้าหักใหม่จะขาวตัวนี้ก็เหมือนไม้คาน นะครับ ไม้คานตัวนี้ เพื่อไปกด ลูกลอย ตัวนี้นะครับกดลูกลอยเดี๋ยวทำให้ดู แล้ว ตรงนี้ก็คือตัวยันลักษณะอย่างนี้ครับ ยันลักษณะแบบนี้จะกดลูกลอยไว้ เดี๋ยวเราทำให้ดู อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เวลาใส่ลูกลอย สปริงต้องอยู่ด้านล่างนะครับอย่าอยู่ด้านบนหรือต้องให้เห็น เวลาถ่ายนะเห็นดีๆ จะมีแง่เขาอยู่ นี่นะครับ ตัวนี้จะกดลูกลอย เขาจะกดลูกลอยลักษณะนี้ครับให้ลูกลอยเนี้ยดิ้นได้ เดี๋ยวลงล็อก ลูกลอยตัวนี้ไม่ให้ดิ้นนะครับ อยู่ลักษณะอย่างนี้ถ้าตัวนี้ไม่กดมันจะดิ้นดิ้นบางทีมันจะค้างเห็นไหมตัวนี้มันจะค้างออกมา เพราะว่ามันไม่มีตัวกด ก็คือไม้คานตัวนี้แหละเขาจะมากดตรงนี้ไว้ แล้วฝา ตัวนี้ จะมาประกบ ตรงนี้เนี่ยเขาทำไว้เพื่อรับตัวนี้นะครับกดไว้ เดี๋ยวตัวนี้เราจะดามใหม่นะครับ ถ้าเราไม่มีการกดตัวนี้ ยกตัวอย่างนะครับ คาบูจะนอนลักษณะอย่างนี้เขาจะกด เนี่ยนะครับเขาจะกด เนี่ยถ้าไม่กดเวลาดิ้นตัวนี้จะถอยมาเนี่ยมันจะดิ้นไม่ได้อย่างนี้ลักษณะนี้นะครับ กดปึ้ง นะเขาจะวัดระดับน้ำมันอยู่ในตัวก็คือเขาบังคับไว้เลยตัวนี้นะครับ อย่างนี้ เพราะฉะนั้น ในเมื่อไม่มีตัวนี้บังคับโอกาสน้ำมันท่วมก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มี สมมุติว่าลงข้างล่างอย่างเงี้ยมันค้าง เปิดน้ำมันมากจัดอะไรประมาณนี้ เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้กด ไม่ได้กด ให้ลูกลอยมันอยู่ในระดับตำแหน่งนะฮะดูสังเกตนะ เนี่ยเรากด เห็นไหม เพราะฉะนั้น เป็นตัวสำคัญนะครับ เราจะมองข้ามไม่ได้ในคาบูเวเบอร์ ซึ่งรุ่นเก่าๆก็ค่อนข้างมีคนเก่งเยอะมากนะครับ <coughs> เรามาพูดถึงลูกสูบ เขาจะมีจมูกก็คือ จะอยู่ในลักษณะ ดูแง่ให้ดีนะครับเขาจะมีแง่เขาอย่าใส่ผิดถ้าใส่ผิดบีบเดี๋ยว ไดอะแฟรมขาด ตรงนี้นะครับเวลาเราสตาร์ทเครื่องนั้นเขาจะยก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 แบบนี้ นะ เขาใช้อากาศรีดนะครับจะยกลักษณะแบบนี้ โดย มีสปริง ตัวนี้ กดนะครับ เพื่อคำนวณอากาศรอบเดินเบารอบสูงรอบมันจะเปิดเปิดเรื่อยๆสปริงค่อนข้างแข็งโดยผ่านการควบคุมของ ตัวนี้ครับ แล้วด้านบนนี้ จะมีตัวประคอง เวลาลูกสูบดิ้นนั้นตัวนี้จะทำหน้าที่ประคองจะมีหลอดทองเหลืองตัวนี้นะ หลอดทองเหลืองจะอยู่ลักษณะแบบนี้ นะ จะอยู่ตำแหน่งไหนได้หมด คุณไม่เกี่ยวกัน เราจะเติมน้ำมัน ประมาณสัก ครึ่งก็พอแล้ว ตัวนี้จะดูด เวลาทุกครั้งลูกสูบทำงานเขาจะดูดน้ำมันเป็นฝอยเพื่อมาเลี้ยง ด้านในเนี่ยครับโดยผ่าน ช่องลมเนี่ย เพื่อไม่ให้ติดขัด ตรงนี้คร่าวๆนะครับ ประเด็นสำคัญที่สุด อยู่ตัวไหนไหม อยู่ตรงนี้เลยนี่นะครับ นี่คือลูกสูบ ลูกสูบตัวนี้ จะ สปริง จะมีสปริงตัวนี้นะครับ จะอยู่ในนี้ ลักษณะ เพื่อบังคับเข็ม ลูกลอยตัวนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ เดินเบาเขาจะปล่อยน้ำมันน้อย เวลาเร่งจะถอยถอยถอยลูกสูบจะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นอ่ะรูจะกว้างขึ้น โดยใช้แทนนมหนูนะครับ ซึ่งตัวการผิดพลาดของตัวนี้ตั้งส่วนมากที่เบาไม่ได้ก็คือ น็อตตัวนี้นะครับ น็อตตัวนี้จะอยู่ ในนี้ ก่อนจะใส่แนะนำให้ ใส่น้ำมันก่อนนะครับเพราะบาง โอลิงตัวนี้ต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับถ้าถอดออกมา โอลิงใหม่ใส่ต้องฝืนๆหน่อย เดี๋ยวเลยไม่ตรง ของเดิมที่ผิดมาก็คือ เบอร์8นะฮะ ปกติจะขัน ประมาณนี้ก่อน ให้ตัวนี้มายันตรงนี้ไว้แล้วค่อยปรับตั้ง เราปรับตั้งนะครับ ปรับตั้งให้เข็มได้จ่ายน้ำมันน้อยในรอบเดินเบานะครับปรับตัวนี้ แต่ตัวนี้ที่มาเนี่ยเขาขันสุดเลย ทำไมถึงขันสุดผมเข้าใจว่านะครับไม้คานหัก คือตัวนี้มันหัก ทีนี้น้ำมันมันเยอะในห้องเผาไหม้มันเยอะเขาก็เลยขันตัวนี้สุดเลย สุดอย่างเงี้ย เพื่อมายัน ตัวนี้ ให้ปิดเข็ม ลักษณะนี้ครับ เนี่ยนี่คือผิดแน่นอนเลยอย่างนี้ไปปิดเข็มทั้งหมด เพราะน้ำมันมันเกินไงเขาต้องปิด มันถึงเดินเบาไม่ได้ เพราะฉะนั้น ตัวนี้จะปรับต่อเมื่อเราติดเครื่องแล้ว เช่นเอาเสมอก่อนแล้วค่อยๆปรับจนกว่าเครื่องจะนิ่งในกรณีที่เราต้องปรับตั้งลูกลอยนี้ให้อยู่ระดับ 45 องศาบวกลบนะครับ บางคันนี้ ถ้า ลูกลอยนั้นเกิดจากแรงดันปั๊ม BC มันดันมันก็สูงมากเขาต้องปรับมา 35 องศาก็มี นะฮะ คือทุกครั้งการทำงาน เราต้องเรียนรู้ก่อน ว่าหน้าที่ของตัวแต่ละตัวนั้น ทำงาน มีหน้าที่อะไร อย่างตัวนี้นะครับ ตัวปรับเดินเบา โดยเฉพาะในรถยุโรปไม่ค่อยมีสปริง นะครับ จะเป็นเกลียวเหมือนเกลียว taper เราขันมันจะตึงนืดๆตลอดแต่เราใช้ปรับไปบ่อยๆเข้ามันจะหลวม ผมจึงดัดแปลงเป็นสปริง จากสปริงขาคันเร่งมาดัดแปลงใส่ เอาไปไหนแล้ว มีสปริงอยู่ตัวอ่ะ นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือ เราตัดสปริงตัวนี้แล้วยืดออกมาให้มันเลยเพราะเวลาเราขันนะสปริงจะหดเข้าไป กดเข้าไปอย่างเงี้ย เพื่อไม่ให้น็อตตัวนี้หลวม แต่ถ้าไม่มีสปริงเนี่ยต้องใช้กาวช่วย ถ้าเกิดมันหลุดเข้าไปก็ไปอุดในนมหนู นะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งทำงานเขาเรียกว่าคาบิวของฝั่งเยอรมันก็เรียกสตอมเบิร์ก หรือวิลเบิร์ก ฝั่งยุโรปอย่างอังกฤษอิตาลี เขาจะเรียกว่า เวเบอร์ มันจะมีของโซเล็กมีของเซนนิสมันมีหลายค่ายแล้วก็ทำมา คาบูรุ่นนี้นะครับถ้าทำดีๆผมเคยปรับใน BM 6 สูบสปรินเตอร์ ก็เรียกว่า คาบิวคู่ วิ่ง200กว่ายังไม่หมดนะครับ วิ่งดีมาก เพราะฉะนั้นหน้าที่ของแต่ละตัวตอนนี้สมาชิกก็รู้แล้วนะครับ เดี๋ยว เราจะประกอบเสร็จแล้วก็มาดามตัวไม้คานนี้ให้ได้ถ้าไม่ได้ เราก็ต้องใช้ลวดสปริงตัวนี้ เจาะรูและดามแทน เพื่อให้กดลูกลอยให้อยู่ ถ้าไม่มีไม้คานตัวนี้ เมื่อไหร่ก็ใช้ไม่ได้กระบูมันจะเกิดท่วมทันทีเพราะเวลาตั้งกระบูจะตั้งลักษณะนอนๆแบบนี้นะ ไอ้ตัวนี้ ถ้ายึดกับเครื่องเนี่ยมันอยู่ที่ตำแหน่งไหนเพราะลูกลอยมันต้องตกลงมา ในเมื่อลูกลอยตกลงมาเนี่ยแล้วก็ มันจะดึงตัวนี้ ออกมาสุดเลย เข็มปิดเปิดน้ำมันออกมาสุดแต่ไม้คานตัวนี้ไม่สามารถจะกด ไฟเบอร์ตัวนี้ไว้เพื่อประคอง ลูกลอย เหมือนมันจึงเป็นที่มาไงที่ว่าใช้ไม่ได้ เข็มตัวนี้ถามว่าตั้งได้ไหมตั้งได้นะครับในกรณีที่ ตัวนี้สึก ถ้าสึกเยอะๆเราสามารถจะคลายน็อตตัวนี้แต่แน่นมากนะต้องคลายทีเดียวให้ออกถ้าไม่ออกเรียบร้อยเลย แล้วก็ขยับเข็มลงมา บางรุ่นจะเป็นร่องๆ ถอดง่าย เพื่อขยับเขาจะเป็นร่องๆเหมือนมอเตอร์ไซค์อ่ะจะเป็นร่องแบบนี้ ถ้ากินน้ำมันมากควันดำน้ำมันท่วมเขาจะ ขึ้นมาล็อกหนึ่ง ให้ มันจะเป็น taper อย่างนี้ให้ taper อย่างนี้ลงให้ต่ำเพื่อปิดน้ำมันให้ลงน้อยที่สุด แล้วเดี๋ยวเราประกอบเสร็จเรียบร้อยตอนที่ ติดเครื่องยนต์ปรับแต่งเดี๋ยวเราจะมีการไลฟ์สดให้ดูอีกครั้ง ถ้าเราประกอบเลยกว่าจะเสร็จกว่าจะดามไม้คานอันนี้เสร็จนานมาก ก็ เดี๋ยวก็ติดตามตอนที่2หลังจากที่เราปรับแต่งหรือเราประกอบ ส่วนสำคัญ อีกตัวหนึ่งที่ลืมพูดนะครับ ตัวนี้ ก็คือ ตัวกักแรงดันน้ำมันอีกตัวหนึ่งนะครับที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นเวลาเป่าลมน่ะแนะนำให้ถอดก่อน ถ้าตัวนี้ขาดน้ำมันจะท่วมทันที เขาจะใช้เขาเรียกว่าเร่งดูด เป็นท่อแวคกัมตัวหนึ่งเร่งดูดอ่ะเร่งครับจะดูด เร่งวืดมันจะดูดปุ๊บ แล้วก็หาย เพื่อปล่อยน้ำมันเข้าไปชดเชย คาบูญี่ปุ่นก็คือ แกนฉีดน้ำมัน ตัวนี้สำคัญมากส่วนมากเป่าจะขาด ถ้าขาดทีนี้ น้ำมันจะท่วมแล้ว นะครับ ส่วนอีกตัวก็คือ ตรงนี้ขาเขาเรียกว่า โชคนะครับ ในเมืองหนาว เขาต้องโชกน้ำมันให้ลงให้หนาเพื่อติดเครื่อง แต่ตัวนี้น่าจะเป็น สิ่งประดิษฐ์ที่ใหม่ล่าสุด ของโลกนะครับ ท่อยางตัวนี้ที่เรามาทำแทนน็อต นะครับ ใช้ไปแล้วมันจะเปื่อยแล้วขาจะหลุด แล้วเดี๋ยวมี ถ้าติดเครื่องแล้วน้ำมันท่วมเดี๋ยวต้องถอดด้วยเพราะว่าตัวนี้เวลาเป่าลมแรงๆ ผ้า กระเพื่อมในนี้จะขาดน้ำมันจะไหลลงตลอดเช่นกัน เพราะฉะนั้นแนะนำนะหาน็อตเกลียวมิลนี่ไม่ได้ ก็ใช้น็อตของ เกลียวมิลญี่ปุ่นก็ได้ครับแล้วหาแหวนสปริงตัวหนึ่งมาใส่แล้วก็ เราขันให้มันตึงบังคับไว้ ลักษณะแบบนี้แต่ต้องใส่แหวนสปริงตัวหนึ่งแต่เกลียวเนี่ยหาค่อนข้างยากมากนะเขาเรียกมิลยุโรป จะละเอียดกว่ามิลญี่ปุ่น แต่ต้องมีอยู่ในน็อตดำ อ้าวเดี๋ยวก็ ใน ชมรมคนรักคาบูเรเตอร์คือบางครั้งผมงานยุ่งจะมีแอดมิน และอาจารย์ช่างช่วยตอบในนั้นจะมี อาจารย์ชำนาญแล้วก็อาจารย์ช่างต่างๆทั่วประเทศจะคอยแนะนำให้นะครับ ส่วนจะ จัดกลุ่มมาเรียนเป็นกลุ่มก็ให้บอกล่วงหน้า แล้วก็นำคาบิวมาด้วยครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อแล้วเดี๋ยวผมจะสอนให้ฟรีนะครับ เพื่อ คนรุ่นหลังนั้นจะได้ซ่อมคาบูเป็นจริงครับคาบูจะซ่อมเป็นประหยัดน้ำมันมากนะครับ ปรับให้ดี น้ำออกถ้อยเสียตรงนั้นก็คือ จบละ ครับหนึ่งต้องนิ่งสองรอบแอร์ต้องหา vacuum ใส่ในรถรุ่นเก่าๆ ถ้าเราไม่มี vacuum แอร์ช่วย มันจะมีดึงกระดัน สมมุติเราตั้งเครื่องไว้800ถ้าคอมเป็นรุ่นเก่าเนี่ยมันดึงตกที400-500 รอบนั้นเราต้องใช้ vacuum ตัวนี้ดึงช่วยให้อยู่ที่800ตรงนั้นต้องทำช่วยขึ้นมาเสริมขึ้นมา ก็กระบูลูกนี้สรุปแล้วก็คือ เปลี่ยนมาใหม่ทั้งหมด เดี๋ยวเราจะแก้ไขให้ มันจะใช้ได้หรือเปล่า ผมก็ยังไม่มั่นใจนะนานๆเจอ ก็เกือบจะลืมไปแล้ว ก็ ดูนะครับร่องในนี้ต้องสะอาดนะฮะ ต้องสะอาดทั้งหมด เพราะว่าเวลาลูกสูบถอยขึ้นถอยลงนั้นเขาต้องทำงานมันควบคู่มันจะสัมพันธ์กันหมดตรงนี้ อย่างตัวนี้ถ้า มันอยู่ที่ตัวปรับ สังเกตด้วยนะในรถยุโรปไม่ค่อยมีสปริงแต่เราดัดแปลงได้ก็ใช้สปริงคันเร่งนี่แหละ เรามาเรายืดเอาตัดให้พอดี ต้องลอดเข้าไปได้นะครับอย่างเนี้ย ลอด มันจะฝืดละ ก็มีแค่นี้นะในกระบู แล้วเดี๋ยวอย่าลืม บอกช่าง เลื่อยหัวน็อต แล้วเคาะก่อนนะ ถ้าขันไม่ออกก็เอาแก๊สลนร้อนๆแล้วก็เปลี่ยนน็อตใหม่ ในกรณีเครื่องมันหลวมมากๆมันต้องตั้งเผื่อ แต่เนี้ยมันหัก นี่ก็คือน่าจะตายแล้วก็ขันหัก เดี๋ยวคอยติดตามตอน ที่เราติดเครื่องปรับแต่งนะครับ ครับ หลังจากปรับปรุงแก้ไขเสร็จเรียบร้อยตอนนี้เราจะมา ปรับตั้งนะครับ ดูว่าจะใช้ได้หรือเปล่าจะรอดหรือเปล่าเนี่ย ว่าไงมือหนึ่งกระบู มันจะรอดหรือเปล่า นี่นะครับหลังจากเราปรับแต่งเสร็จเรียบร้อย ติดง่ายเบาได้เร่งดีไหม แล้วเดี๋ยวเจ้าของรถนะครับ ถ้าเราใช้แอร์ กล้องมานี้หน่อย ถ้าเปิดแอร์นะครับมาใกล้ๆเลยมาใกล้ๆก็คลายตัวนี้หน่อยให้รอบแอร์มันพอนะครับตอนนี้น้ำหยดแล้ว เราปรับกระบูถ้าน้ำหยดเนี่ยถือว่าใช้ได้ ก็ คลายตัวนี้นิดนึงเพราะด้านในเราใส่สปริงให้แล้ว ให้คลายมาทางนี้นิดนะครับให้เปิดอากาศให้รอบเครื่องเร่งขึ้นนะฮะ ตอนนี้ทุกอย่างก็สมบูรณ์หมดแล้วก็อยากจะฝาก คลิปดีๆนี้นะครับให้กับคนรุ่นหลัง เพราะแล้วเดี๋ยวผมตายไปแล้วเนี่ย <coughs> ถ้าเราไม่เผยแพร่ตรงนี้มันก็ตายไปกับตัวตามตัว มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยหรอก เดี๋ยวแนะนำถ้าอากาศเย็นๆก็ เปิดสวิตช์ก็ 2-3 ครั้งนะครับ เราเปิดสวิตช์นี้ก่อนให้น้ำมันเข้าในกรณีที่ใช้ ไฟฟ้า โอ้โห
อันนี้ได้แล้ว
จะพังละได
อันนี้ได้แล้ว
นี่ฮะ สตาร์ทติดง่ายเดินเบาดีประหยัดน้ำมัน คือเราปรับทุกครั้งนี่เหงื่อออกตรงนี้ถือว่าใช้ได้นะ เราปรับให้มีน้ำออก
มีน้ำเลย
ตรงคอเนี่ยน้ำจะเย็นเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นมันจะมีน้ำ นั่นก็คือเราปรับคาร์บูเรเตอร์แบบสมบูรณ์ที่สุดละตอนนั้น เพราะฉะนั้นฝากไว้ว่า ขาโช้คไม่ต้องใส่เดี๋ยว
ครับ
เอาแหวนสปริงใส่หนึ่งแล้วก็เอาน็อตเกียวมินมินยุโรปนะ
ครับ
ถ้าไม่มีถ้ามินญี่ปุ่นก็ ใช้แหวนที่แปะตัวหนึ่งขันกันหลุด
ครับ
แค่นั้นพอเผื่อบางทีเจ้าของเขาอยากจะดึงโช้คดึงอะไรแบบเดิมๆของเขาเพราะถ้าไม่ใส่น็อตเดี๋ยวตัวนี้มันแตกแล้ว
ครับ
หายแล้วหาซื้อไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นการทำคาร์บูเรเตอร์จากคาร์บูเรเตอร์ก็มาเป็นซิงเกิลหัวฉีดก็หัวฉีดเดี่ยว แล้วก็มา หัวฉีดกรุ๊ปแล้วก็มาหัวฉีดทีละหัวอะไรนั้นมันเยอะแยะนะครับมันก็จำลองมาจากคาร์บูเรเตอร์ทั้งนั้น ก็ ดูแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งไปห้องต่างๆในกรณีที่ ปัจจุบันนี้รถที่ใช้คาบูมีค่อนข้างเยอะๆนะครับในรถ ที่ยอดนิยมก็จะมี Honda กับ Toyota แล้วก็อีกหลายๆรุ่นนะครับส่วนรถโบราณ ที่มีกระบูที่ทำยากๆก็ส่งมาเดี๋ยวเราต้อง ทำแบบ ถ้าเป็นสปรินเตอร์เราต้องทำแบบใหม่เลย เพราะว่า กระบูหนึ่งลูกนั้นกระบูคู่นั้นมันจะใช้ท่อ4ท่อเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เพียงพอ นะครับ ไม่ว่ารุ่นไหนก็แล้วแต่ ตัวนี้มันเป็น ฟิลเบิร์กก็คือของเยอรมัน ฝั่งยุโรปก็เรียกว่า เวเบอร์นะครับก็คือง่ายๆก็คือ คาร์บูเรเตอร์ลูกสูบ ใช้สูญญากาศดูดให้ลูกสูบเปิดแค่นั้นเอง นะครับมันจะถอยขึ้นถอยลงแบบนี้
ถอยลง
เนี่ย ก็จะใช้อากาศที่ผ่านน่ะอากาศผ่านจะยกยกยกเรายิ่งเร่งเรายิ่งยกยิ่งยกด้านในจะมีสปริงอ่ะ ต้องดูตอนต้นนะที่อธิบายไปแล้ว ตัวนี้ตอนนี้ก็แวคกัม ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ส่วนต่างๆตรงนี้เราเติมน้ำมันประมาณนี้พอนะครับ แล้วคอยดูถ้าเปิดถ้าแห้ง ค่อยเติมอย่าไปเติมเต็มนะครับเติมเต็มล้นแล้วเดี๋ยวมันจะดูดเข้าไปตรงกลาง แล้วควันจะขาว
เปิดเติมตรงนี้
อ้าว
น้ำมันนี่ใช้น้ำมันอะไรได้บ้างอาจารย์ที่จะใส่เข้าไปตรงนี้
ก็ น้ำมัน power นี่แหละ
น้ำมัน power ง่ายๆเลย
ง่ายๆเลยไม่ต้องใช้น้ำมันจักรน้ำมันจักรมันจะเลอะเทอะ
ก็สมบูรณ์
อ้าว อันนี้ก็คือขาลูกลอย ที่ออกแบบมาครั้งแรกไม่อยู่
ครับ
ตอนนี้ มือหนึ่งคาบูเรเตอร์เขาก็ดัดแปลงเป็น ที่แรกผมให้ตีลวดบางๆแต่เขาเอา ตัดกระป๋องเบียร์หรือกระป๋องกาแฟ
กระป๋องกาแฟ
กาแฟ ทำเหล็กรัดแล้วก็ทำเดือยขึ้นมาตอนนี้ก็โอเคแล้วนะ ก็ขอลาท่านผู้ชมตอนนี้ก่อนนะครับคลิปหน้าจะทำ รูปไหนถ้าผมไม่ว่าง ถ้าไม่ยุ่งมากเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปยาวแบบนี้ให้ดูนะครับสวัสดีครับ